เดลิไทยตะลุยไฟ ประจำวันอาทิตย์ที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยปฏิโสธ คติวันนี้ผู้ที่หลงโอตัวเอง ประคบประหงมตัวเองอยู่มากเท่าใด ก็คือผู้เป็นทาสทรมานตนเองอยู่มากที่สุดเท่านั้นเท่านั้น ตลอดกับกัน คนนี่สุดจะทรมานตนเองอย่างที่สุดจริงๆ ถ้ามันอยากอะไร ก็จะต้องพยายามซอกๆหามาให้มันอยู่นั่นแล้ว คอยโอ คอยประคบประหงม คอยเป็นทาสบริการมันอย่างไม่ยอมเลิกไม่ยอมจบ จึงคือการทรมานตนเองอยู่ ตราบตายแล้วก็ตายอีกอยู่ชั่วนิรันดร ชนิดไม่ยอมฉลาดอวิชชาขึ้นมาให้ได้สักที เหตุเพราะไปโง่แรกอวิชชามาก่อน คือไปหลงติดสิ่งนั้นๆอย่างนั้นๆมาซะนี่ เมื่อติดแล้วก็เลิกยาก ก็ต้องคอยบริการตัวเองจึงชื่อว่าต้องเป็นทาสตัวเอง เป็นความไม่มีอิสรภาพอันแท้อันจริง ความอิสระที่สุดประเสริฐดังกล่าวนี้แหละ ที่คืออิสระเสรีภาพที่สมบูรณ์ แอบโซลูต ที่สุด ที่ถ้าผู้ใดได้ผู้ใดเป็นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอิสรภาพในเรื่องใดในแง่ใด ของความติดใดๆที่คนติดอยู่จริง ก็จะเป็นอิสระเสรีภาพที่สิ้นความเป็นทาสอย่างสูงสุดบริบูรณ์เหนือสุดเหนือ ไม่มีอำนาจอะไรจะมาข่มได้อีก ไม่มีอำนาจอันใดจะมาเกี่ยวไว้ได้อีกเลย จึงเรียกสภาพนี้ว่าความหลุดพ้น วิมุตตินิพพานอย่างแท้ๆจริงๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่จะพึงทำพึงฝึกพึงตัดเอาได้ สำหรับคนผู้ตั้งใจเรียนรู้ทั่วไปทุกคน เมื่อทำได้แล้วผู้นั้นก็จะว่างจะเสรี จะมีเวลา จะไม่ต้องไปมัวลงทุนลงแรงอะไรกับเจ้าสิ่งที่เคยติดนั้นอีก เมื่อว่างเมื่อเสรี เมื่อมีเวลาแล้ว จะอยู่เฉยๆก็สบายแล้ว และยิ่งจะเอาเวลาเอาทุนเอาแรงนั้นๆของเรา ไปสร้างสรรค์ไปจรรโลงอะไรที่น่าทำที่เป็นประโยชน์ต่อโลกต่อสังคมต่อผู้อื่นก็จะทำได้เป็นประโยชน์จริงเป็นประโยชน์แท้ในโลกในสังคมยิ่งยิ่งขึ้นได้เสมอ นี้คือการทำคนให้หลุดพ้นนิพพานแท้ๆ และจะเกิดเป็นคนมีประโยชน์แก่โลกแก่สังคมจริงๆ ดังนั้นคนที่จะพ้นความเป็นทาสผู้ทรมานตนเองเพื่อตนเองเพราะหลงโอตนเองประคบประหงมตนเองได้ ก็จะต้องลองฝึกลองหัดทำความหลุดพ้นบางชนิดของตนเองดูให้เห็นจริง รู้จริง แล้วเราจะรู้จักความเจริญความประเสริฐแท้ๆ เมื่อเราได้หลุดพ้นจากความเป็นทาสอันทรมานนั้นๆ ก็ต้องลองหันมาตรวจตัวเองดูจริงๆจังๆว่า เราไปโง่แรกอวิชชา หรือคือไปหลงติดอะไรกันอยู่บ้าง แม้เรื่องติดเล็กๆน้อยๆใดๆ ตรวจตั้งแต่ความหยาบต่ำที่เราติดอยู่ไปเลย คืออบายมุขทั้งหลายเป็นต้น อย่าประมาทเป็นอันขาด อย่าคิดแต่ว่ามันเป็นความสุขถ้าได้เสพสมสุขสมกับสิ่งติดนั้นๆเป็นอันขาด ก็เจ้าความสุขเพราะได้เสพสมสุขสมนี่แหละ คือการบริการอย่างทาสโง่ของเรา อันจะไม่มีวันหยุดสนิทหรือหลุดพ้นความเป็นทาสทรมานได้เลย ตลอดกับตลอดกันจริงๆ อบายมุขแม้น้อยก็ต้องหยุดต้องเลิก ต้องตั้งใจเอาจริงพิจารณาเห็นโทษเห็นภัย วิปัสสนาญาณของมันให้มาก ให้เห็นให้ได้ทุกแง่ทุกมุมซอกซอนรู้เข้าไป และพร้อมกันนั้นก็พิจารณาเห็นคุณในเมื่อเลิกได้หยุดได้ ให้ดีๆชัดๆ ถึงความอิสระ ความเบาว่าง ความสิ้นภาระ ความลอยตัวของเราออกมาจากสิ่งติดนั้นๆให้ได้ เราต้องทำจริง มีการลงมือ เลิก หยุด ขาด พรากห่าง จนสำเร็จให้ได้จริงๆ เราจึงจะมีความหลุดพ้นหรือความอิสระที่แท้จริงในตน มิใช่เพียงเข้าใจด้วยเหตุผลอยู่เท่านั้น แล้วก็สะสมความหลุดพ้นหรือความอิสระเสรีนี้ให้มากๆขึ้น เช่นเรายังติดยังเป็นทาสรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเสียดสีต่างๆ ที่ล้วนไปโง่แรกอวิชชามาทั้งนั้นว่า ถ้าได้เสพรูป เสพรส เสพกลิ่น เสพเสียง เสพสัมผัสเสียดสีอย่างนั้นอย่างนั้นว่าเป็นสุขสมใจ ก็ต้องมาลดมาหัดเลิกให้หลุดพ้นให้ขาดสิ้นอีกจริงๆ ทั้งความโง่แรกที่ไปหลงติดลาภติดยศ ติดสรรเสริญ ติดโลกียสุขใดๆทั้งหมด ก็จะต้องฝึกละฝึกลดกันออกมา ให้พ้นความเป็นทาสที่แสนทรมานออกมาให้ได้จริงๆ ยิ่งได้มาฝึกหัดตัดละออกจากความหลงติดในอะไรต่างๆมากอย่างมากแง่เท่าใด นั่นแหละเราจะยิ่งเห็นแจ้งเห็นใหญ่เห็นชัดในความอิสระเสรีแท้ๆ หรือจะรู้แจ้งในความหลุดพ้นนิพพานที่จริงได้อย่างแสนสุข แบบวูปะสมสุข สุขอย่างว่างอย่างหลุดอันยิ่งกว่าสุข คือปรมสุขะ ที่เราเคยโง่หลงติดสุขแบบโลกียสุขอย่างโลกโลกที่พากันเป็นที่พากันเหน็ดเหนื่อย ประคบประหงมให้แก่ตัวเองกันอยู่ ชนิดที่มีแต่ทำเพื่อตัว เห็นแต่แก่ตัวอยู่นั่นเอง จนเป็นอิสรภาพเสรีภาพกันไม่ได้อย่างสมบูรณ์ แอบโซลูต แท้ๆสักที ปฏิโสธ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด